อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้ เดี๋ยวเชฟ Somyong พามาเอ็ดนี้ครับ ต้ม อ่าเขาเรียกว่าต้ม เป๊ปซี่น่องไก่ นะครับ เขาได้เป๊ปซี่มา มีได้แบบเนาะ ซื้อเป๊ปซี่นะครับ อันนี้ซื้อพริกไทยพริกไทยพริกไทยดำก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อ ไทยดำเสร็จแล้วก็ อ่านี่ครับซื้อต้นหอมครับ เสิร์ฟเป๊ปซี่ นี่ครับ อ่า เป๊ปซี่ก็เสิร์ฟเฮ้ โทมน้องเธอโทมน้องไก่นะครับ อ่าเดี๋ยวเขาก็เสิร์ฟน้องไก่เลยนะครับ ไม่ได้ใช้น้องไก่สามน้อง อ่า แล้วก็เสิร์ฟเติม ครับ เพิ่มมันโทมไก่นะ อ่าตอนนี้เราก็ ทานะครับทามันเคี่ยวก่อน เอาก็จนให้มันเดือดพุ่นละเนาะค่อยคนนะครับ เดี๋ยวมันข้าว
นอนที่ไหนไม่นอน นอน
สุดยอด
โอ้ยไอ้แสบนี่
เดือดเดือด
ไปนอนคุดคุยเลย คือ เออ
หนังตึงเลยครับ อ่าเคี่ยวต่อจนเปื่อยเลยเนาะ อ่า อ่ะ อ่ะเดือดแล้วครับ โอ้ เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาซิมครับ เนาะ มาซิมรสชาติแล้วปรุงเลยนะครับ น้ำตาลไม่ต้องซื้อเด้อเพราะมันหวานด้วย อืม อ่ะ อ่ะเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟซีอิ๊วก่อน อ่ะซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ฝาเขียวครับ ปรุง ปรุงรสสักหน่อยนึง ขาดไม่ได้เลยครับ ผงนัว อ่านั่นเป็นรสดีไปไหนแล้ว
รสดีใส่แล้วลูก
ไม่
ไม่ใส่ในกล่องแล้วลูก
ใส่ในกล่องแล้วเหรอ
เออ
อ้าว ถูกไหมผู้ช่วยถามผู้ช่วยเลย ใส่รสดีนิดนึงครับ อืม อ่ะ ชิมรสชาติครับ อืม
หอมกลิ่น
อ่ะ ผมเติมน้ำปลานะครับ สูตรผมเติมน้ำมันหอยนิดนึง อ่า เราไม่ต้องซื้อซีอิ๊วดำเนาะเพราะว่า เอ่อน้ำเป๊ปซี่มันก็สีดำอยู่แล้วมันจะเฮ้เนื้อเฮ้เนื้อหนังไก่ตึงแล้วก็ให้มันงาม มันซาบอ่ะ ให้มันสวยหน้ามันสวยครับเนี่ย พลิกขึ้นมาหน้ามันก็จะสวย นี่ เอา อึ๊บ อืม ครับ อืมนี่ หนังไก่ตึงนะครับ อ่ะ เคี่ยวต่อเลย สอนชิม ฝนก็จะตกอีก อ่าโอเคเลยครับรสชาติ เคี่ยวต่อครับ อ่ะ เคี่ยวนะครับให้มันเดือดเลย อ่ะ เคี่ยวให้มันเปื่อยโลดให้มันเปื่อยเลยนะครับ อ่าพลิกอีกรอบหนึ่ง อ่า อืม ใช้ไฟแห้งเลยครับไฟแห้งเลยใช้ฟืน อ่ารสชาติโอเคเลย รสชาติกำลังดี โอ้ร้อน
ต้องเอาไว้ตรงนม หรือมัน
ไว้
ไว้นั่น
เอาไว้ทางนู้นนะยิ่งร้อนลมมาทางนี้
เออ ไอ้นี่มันบังนม
อ่า เนาะ แบบบานๆครับ ต้มแบบบานเฮานี่แหละ อืม ไม่ไม่สวยหรูเพิ่นว่าอ่า แต่อร่อย อ่ะตอนนี้เราเคี่ยวอยู่แล้วเดี๋ยวก็พริก พริกไก่ครับ อ่าพริกทั้ง อ่า เพื่อเพื่อ เพื่อมันเปื่อยครับ หนังไก่จะรุดอะไรเห็นไหมล่ะ อ่า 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 แค่เลยครับก็ชิมเมืองเนาะถ้ามันเนื้อมัน โอ้เข้มข้นเลยครับเข้มข้นหลายเท่ากับเติมน้ำเอาครับ มีแม่ไปเติมน้ำโค้กนะเติมน้ำเปล่าเนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะหวานถ้าซื้อ ซื้อน้ำโค้กต่อไปอีกเดี๋ยวมันจะหวานขึ้นกว่านี้อีกครับ อ่ะปิดฝาไว้ก่อน เคี่ยวไปอีกครับเพื่อมันได้เวลา นี่ครับ โอ้ อ่าเดือดแล้วครับ นี่เฮา หนังยุยละนั่นละเปื่อยละ อืม รสชาติพอดีเป๊ะเลย อ่าเดี๋ยวเขา ตักเสิร์ฟเลยครับ อ่านี่ครับ เปื่อยเลย ยุ้ยเป็นยุ้ย นี่ นี่ครับ นี่ น่องไก่ต้มเป๊ปซี่หรือต้มโค้กนะครับ เอาไปได้ทั้งสองอย่างให้ได้ทั้งสองอย่าง